คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่คุณนั้นเอาตัวละครมาเคลื่อนไหวบนฉากพื้นหลังนี้ แบบนี้นะครับนะแบบนี้นะ เวลาที่คุณจะเคลื่อนไหวตัวละครบนพื้นหลังฉากนี้ คุณก็จะพบว่า การเคลื่อนไหวของตัวละครนั้นมันลำบากมากขึ้น เพราะว่านิ้วของคุณนั้นมันสัมผัสที่โดนพื้นหลังตลอดเลย มันทำให้เคลื่อนไหวลำบากมากขึ้น แล้วก็สร้างความหัวเราะให้คุณด้วย ถ้าคุณเล่นแบบปกติอาจจะไม่หัวเราะเลยมากหรอกครับ แต่ถ้าคุณนั้นเล่นตอน ใครเนี่ย สวัสดีครับ ผมคือผู้ดูแลที่นี่ครับ ออกไป แต่ถ้าคุณเล่นในโหมดแบบอัดคลิปอยู่เนี่ย เนี่ยอัดคลิปแบบนี้ เวลาคุณเคลื่อนไหวตัวละครในตอนที่อัดคลิปเนี่ย มันจะสร้างความเสียเวลาให้อย่างมากเลย เวลาที่คุณเคลื่อนไหวตัวละครในฉากพื้นหลังนี้นะและคลิปวันนี้ผมเลยจะมาแก้วิธีแก้ปัญหากับพื้นหลังนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มกันเลย เอาเอ้ย โอ้ย นี่ลบออกเลย เออ ไปเริ่มกันเลยครับทุกคน เอออยู่ก่อนอยู่ก่อน ก่อนที่จะไปดูวิธีแก้ไขเนี่ย ผมจะบอกทุกคนว่าเวลาเวลาพูดอธิบายเนี่ย อาจจะมีบางคำบ้างนะที่พูดถูกบ้างพูดผิดบ้างนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เออ ขออภัยเรื่องนี้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไตเติลให้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกให้คุณนั้นมีแอปสองแอปนี้นะครับ ก็คือแอป melonplayground กับแอป ibis Paint นะครับ อันดับที่สองให้คุณนั้นเลือกสิ่งของที่จะมาทำพื้นหลังนะครับ นี่ อันนี้ อันดับที่สามให้คุณนั้นขยายพื้นหลังให้มันใหญ่ตามขนาดที่คุณต้องการเลยครับผมเอาขนาดนี้นะ อ่ะอันดับที่สี่ให้คุณนั้นลากแบบนี้ แล้วก็ทำการแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้ จากนั้นก็ไปที่แอป ibis Paint เลยนะครับ อันดับที่ห้าถ้าคุณเข้าแอปมาหน้าตาแบบนี้ให้คุณกดที่แกลเลอรี่ของฉัน แล้วกดบวก แล้วก็ปรับภาพดังนี้นะครับพอปรับภาพเสร็จแล้วให้คุณกดโอเคเลยนะครับ กดปุ๊บ จากนั้นคุณก็กดตรงนี้ กดตรง layer จากนั้นกดตรงรูปกล้องครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่คุณแคปมาเมื่อกี้เลยครับ อันดับที่หกพอเลือกภาพเสร็จแล้วให้คุณนั้นซูมให้มันเล็กลงนะครับนะเพราะว่าไฟล์ภาพจะได้เล็กๆ เวลาโหลด mod จะได้แบบไม่นานเกินไปนะครับ อันดับที่เจ็ดให้คุณนั้นกดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็กดรูปถังสี กดรูปยางลบนะ แล้วก็กดลบพื้นหลังเลย อือ เออเออ โอ้ เออ เออหรือคุณจะใช้ยางลบลบก็ได้นะทำการกดตรงนี้นะ กดตรงนี้สองครั้ง เออ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นยางลบ นี่เลื่อนนี้ได้เพื่อ เออปรับขนาดของยางลบนะ เออนะ ลบเศษที่เหลือเลยครับ โอเคพอลดพื้นหลังเสร็จแล้วคุณก็กดตรงนี้แล้วก็กดบันทึกพื้นหลังโปร่งใสเลยครับ จากนั้นก็ไปเข้าแอป Melon Playground เลยครับ อันดับที่แปดมั้งเข้ามาแล้วเนี่ยทำการกด Mod Editor จากนั้นกด Craft New เลยครับกดตรงนี้อ่ะนี่นะอันดับที่เก้าพอคุณขึ้นหน้านี้เนี่ย ให้คุณกดตรงนี้อันนี้สองอันนี้สองนี่นี่จากนั้นกดโหลดแล้วก็เลือกรูปภาพที่คุณบันทึกโปร่งใสมาเมื่อกี้เลยครับ โอเคพี่ซิเอ้ยไม่ใช่พอได้พื้นหลังแบบนี้แล้วคุณก็ขยายภาพมันเล็กลงนะเออขยายภาพนะ หรือคุณจะปรับขนาดใหญ่ก็ตามใจคนดูเลยนะครับ พอคุณปรับขนาดภาพเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกดตรงช่องที่สามหรือคือ set collider นะเฮ้ยมี S ด้วยมี S พูดใหม่พูดใหม่ set collider นะเฮ้ย S ไม่ชัดไป พูดใหม่ set collider ให้คุณนั้นปรับภาพดังนี้เลยครับ พอคุณปรับบล็อกตามดังนี้แล้วเนี่ย คุณก็เลือกประเภทวัตถุตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะเลือก plush อันนี้สำคัญมากให้คุณนั้นกดที่เออตรงบล็อกที่สี่ตรงช่องที่สี่หรือคือ set properties นะนี่สำคัญนะครับห้ามลืมเลยขานะครับ ให้คุณนั้นกดปิด can be grabbing นะ ปรับให้ตัวละครไม่สามารถหยิบสิ่งของนี้ได้นะ ถ้าคุณปรับเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็กดช่องที่หนึ่งหรือคือ set item setting นะ พอกดเซตให้คุณนั้นเขียนชื่อแบบไม่ซ้ำสิ่งของหรือ mod อื่นๆนะครับ พอคุณเขียนชื่อเสร็จแล้ว คุณสามารถวิธีนี้มาใช้ได้นะครับทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีการแก้ปัญหาของพื้นหลัง
เฮ้ย ไอ้สมชาย เฮ้ย แก๊งชุดดำปีพีหน้า โดนฉันแน่ จะได้อัดแกให้เละไปเลย
ฝันไปเถอะไอ้แกชุดดำฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
โอ้โหพูดไปงั้นแหละ จะเจอ อี พี หน้าแน่แกจะร้องไห้หาแม่แน่นอน
ฉันเห็นแก๊งชุดดำจนเบื่อแล้วฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
แต่ตอนนี้แกก็รอดตัวไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ Skibidi Toilet ยังไม่จบเลย อย่าให้จบเมื่อไหร่ฉันจะเอาแกเละแน่
อย่าโม้เยอะไอ้แกชุดดำ แกแค่ฝูงไก่ใส่ชุดสีดำนั่นแหละ
ขอเตะทีหนึ่งก่อนไป เจอกัน อี พี หน้า แน่ เฮ้อไปแหละ
โอเคเข้าเรื่องเหรอเป็นไงบ้างครับทุกคนนะสำหรับคลิปวิธีสอนทำพื้นหลังนะซึ่งไม่รู้กันนะทุกคนนั้นรู้กันยังนะไอ้วิธีนี้นะวิธีนี้ผมก็เป็นคนคิดขึ้นมาเองนะซึ่งใครชอบวิธีแก้ปัญหานี้เนี่ยก็ขอฝากกดไลค์ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆของผมเนี่ยคุณก็สามารถกดติดตาม ช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งของผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเวลาลง เพราะฉะนั้นก็ ขอให้โชคดี